สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็มาที่สำนักสงฆ์เทพสิริมงคล หรือแม่ชีดมเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือ พระศรีวลีอากง อากงมงคลเดชค่ะ อากงมงคลเดช มานี่ก็มาพ้อฤาษีหลอดที่เล่าให้หนึ่งสี่ล่างตัวเดียวเด้อค่ะงวดที่แล้ว แล้วบนเล่าให้เก้าหกเจ็ดค่ะ พี่น้องแล้วว่าอันนี้สูงเด้อเก้าหกเจ็ดนี่สูงหนึ่งสี่เป็นล่างโอ้บ่แม่นเป็นต่ำว่าซั่นแล้วว่าหนึ่งสี่ต่ำเก้าหกเจ็ดสูงว่าซั่นแล้วว่า แต่ก็คันตัดซื้อก็เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ พี่น้องสำหรับหนึ่งสี่นั่นบ่ได้กลับเลยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเขาไปฟังฤาษีกับแม่ชีเพิ่นฝันไปงวดนี้ เดี๋ยวไปฟังนำกันค่ะ ปู่ฤาษีเพิ่นบอกว่าสิให้จนออกพรรษาเด้อค่ะ พี่น้องให้ตั้งแต่มื้อนี้แม่นบ่ไปจนออกพรรษาว่าซั่นปู่เพิ่นว่า
เขาก็คุยกับปูก่อนนี่เขาคุยกับปูคุยเล่นไป
อ้าวฮับ เฮาคุยกับปู่
เพิ่นว่าบ่
ปู่ฤาษีเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้บ่ได้เป็นงวดที่สองอันนี้
ครับ
ว่ามันไม่ซี่ดมนี่ไม่ใช่ดมนอกที่สิบสอง
ทั้งล่างทั้งบนแหละครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ถือทั้งบนทั้งล่าง
หกเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งสี่นี่ตรงๆเนาะปูเนาะ
หนึ่งสี่ตรงๆ
ครับ
เพิ่นว่าล่างนี่
ครับ
โอ้ยงวดที่แล้วคือเขาคักโพดเนาะของปูก็ได้
สำหรับมื้อนี้ก็ ลูกหลานเอฟซีก็เพิ่นก็อยากมา
บ่เขามาสิโดนอยู่
แต่
มาให้ตามติดตามต่อ
เขามาสิโดนอยู่บ่ได้มาอีซื่อ
อืม
เราให้เป็นประจำเนี่ยมื้อนี้ยังบ่ได้ออกจังซี่
โอ้บ่ได้ออกมันเข้ามาตลอดมันบ่พอ
บ่ ผู้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากดังมันมันก็ได้เริ่มที่เพิ่นก็เฮ็ดให้เปิดนี่นะ
ครับ
สิคุยกับปู่บ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
สาธุ
โอ้ปูมากค่ะปู
ปู่สิมา ปู่มาเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยก็งวดอืม
บุญหลายสายยาวได้มาพ้อปู่บัดนี้
ครับ
ปูของก็สิเปิดโตเนาะค่ะ
งวดผ่านมาลูกหลานก็มาหาปู่ก็ได้จากปู่ไปหนึ่งสี่แล้วก็สามตัวกับปู่ก็เขียนให้เก้าหกเจ็ด บาดนี้ก็เลยอยากมาตามติดตามต่อนี่ล่ะลูกหลานอยากมาขอโชคขอลาภงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะฮอดนี่ล่ะปู่
ปู่ละว่าธรรมดาเนี่ยถูกมาตลอดว่าสันของเรา
ครับ อืม
มันหันว่ามี YouTube ซื่อๆว่าสันแล้วว่า
ก็ฮ้องก็สิฮู้จัก งวดที่ผ่านมาบ่ ก็เลยอยากมาตามติดตามต่อปู่อีกจะโปรดภายลูกหลานพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกบ่จังซี่นะ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดปู่
ให้เรียกปู่ฤาษีละหรือฤาษีอะไร
ปู่ฤาษีหลอดใช่ไหมคะ
ไอ้หลอดมันก็ถูกแต่ฤาษีอะไรนะเขาจะเรียกว่าฤาษีสามสิบห้านะ
ฤาษี
โอ้ฤาษีสามสิบห้า
ฤาษีสามสิบห้า
ฤาษีสามสิบห้าเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
ครั้งก่อนคงเป็นฤาษีสิบสี่
โอ้ปู
โอ
อ๋
ใบ
โอ้
้
ส
หวย
อ
าธุสาธุ
ค่ะโอ้
สา
สา
ครั้งก่อนเป็น
ธุ
ธุ
ฤาษีสิบสี่
ปู่จะสร้างบารมีให้มันถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ
สามร้อย
โอ้ส
สามร้อยเจ็
เจ็ดสิบเจ็ด
าม
ดสิบ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ร้อยเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
และปู่ฤาษีสามสิบห้า
ก็เอาแค่นี้กันนะ
สาธุ
ส
ส
สา
า
า
ธุ
ธ
สาธ
ธุ
สา
ุ
สาธุค่ะ
ุ
ปู่เพิ่น เปิดโตให้ครั้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมตะกี้ถูกมาทุกงวดบ่ค่ะเพิ่นว่า
ถือประจำที่ถือแต่บ้องบ่เคยเกินสามงวดมันสิมาตัด
ถูกทุกงวด
มันสิ
สามงวดแล้วก็ตัด
ตัดพักแต่ว่าก็เสียดอยู่หั่นแหละคันสิ
สี
ค่ะ
ถือว่าออกจังซี่มันก็ถือประจำมาแล้วบาง
ปู่
คัน
อย่างให้เก็บ
ฤาษีสา
คัน
เฮ็ดเก็บของออกเก็บเก้ากันว่าสิถือมันก็ได้
มหา
คันว่าถือแบบนี้ถือตลอดแล้วว่า
ประจำอยู่กันว่าสิ อืมคันสิบ่ถือจังซี่อันนี้บ่บ่
โอ้ก็
มัน
ถือ
ก็สิถูกตัวปู่ก็สิหนึ่งสี่ก็สิถูก
บ่ตรงแล้วว่า
อันหนึ่งสี่มันถืออยู่ล่าง
บ่ซั่น ครับแม่นครับ
กับอีหยังบ่
อันเก้าหกเจ็ดน่ะมัน
อัน
คือคือเก่าคันเพิ่นตัดหกประตูค่ะ
อืม
สาม
มันนั่ง
ปู
เจ็ดเจ็ดแม่นบ่
คนส่วนมากมันนั่งบ่มีร้อยละสี่เด้ล่ะ
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
อืม
สามห้ากับสามเจ็ดเจ็ด
สามซ้ำ
เอาแค่นี้ละ
ฤาษี
นี่ล่ะปูเพิ่นบ่ให้
ครับ
เพราะว่า
หลาย
สาม
มันปล่อยก็คือปล่อยตัวเดียวไปเลย
คือมาฮอดปู่ก็ให้ทันทีบ่ได้พูดพร่ำทำเพลงเด้อพี่น้อง
ปูเพิ่นก็มาแป๊บหนึงเนาะค่ะ
เอาทำ
มาแป๊บเดียว
ปู่มาแป๊บเดียวมาอั่น
โปรดท้ายลูกหลาน
โปรดภัย
อืม
ปู่ฤาษีสามสิบห้าว่าซั่น
ลูกหลาน
อืม งวดผ่านมานั่นปู่ฤาษี
หนึ่ง
สิบสี่
งวดผ่านมาปู่ฤาษีหนึ่งสี่
มิ ยอ หกสี่
ปู่บ่ตรงนั้น หลวงปู่สวงเป็นอยากลง
โอ้หลวงปู่สวงมันบ่ปู่
อืม
เป็นร่างพานของหลวงปู่สวง
เป็นร่างผ่านของหลวงปู่สวงบ่
อืม
บ่ได้เฉพาะแต่ขึ้นลงได้เบิด ของประจำคือหลวงปู่เสา
อืม
อื
โอ้
ม
แต่ว่าสามห้านี่สิเป็นล่างเนาะ
คือว่าเปิดได้เบิด
โอ้พอเราเปิดได้
โอ้แล้วแต่ร่างใดสิมาจั่งซี้แม่นบ่ครับแล้วแต่
เขาได้เบิดใน
แล้วแต่ปู่ใดสิมาเข้ามาหาร่าง
ในโลกนี่เขาได้เบิดเพราะมัน้เปิดแพทย์แผนร่วม
โอ โอ้
เขาได้เบิด
ครับ
แต่สิมาโผดภายลูกหลานหนึ่งเป็นปู่ใดเนาะค่ะ
มันก็ได้น้ำฤาษีแล้วเขาจะเปลี่ยนกันบอกเขาจะบ่ผู้เก่าบอกกันผู้เก่าบอกมันหลุย
อ๋อเพิ่นจะ
อืม
ทับกันไปทับกันไป
เปลี่ยนกันบอก
อืม
ผู้เก่าบอกบ่เกินสามครั้งก็จืดมันเปลี่ยนกันดึงมาดึงมาดึงมาได้ดึงดึงมา
อืม ครับ
มันเป็นจังซั่นกันมาน่ะก็อาศัยว่าฤาษีก่อนแล้วที่เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
อ่านี่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
อ่าเราบอกว่าปู่ฤาษีสามสิบห้างวดที่ผ่านมานี่เป็นปู่ฤาษีหนึ่งสี่บัดนี้งวดนี้ก็คือฤาษีสามสิบห้าเด้อค่ะเด้อแล้วก็สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดว่าสั่นละว่านะคะน่าจะเป็นสามตัวนะคะสามเจ็ดเจ็ดกับสามห้ากับเจ็ดเจ็ดแต่ว่าตามที่สังเกตปู่เราบอกมาสามห้านี่น่าจะเป็นสองตัวล่าง แต่ว่าปู่ขันเราใบมาเราบอกว่าล่างนี่เราว่าต่ำ
อืม
งวดก่อนเนาะระวัน
งวดก่อนต่ำ
ก่อน เราว่าต่ำ
ต่ำขึ้นหนึ่งสี่
สามตัวนี่เราว่าสูง
อืม
สาธุเด้อปู่เด้อขอให้เข้าขอให้พี่น้อง
สาธุ
เอฟ ซี เพิ่น
ก็ให้ปล่อยแค่นี้
ได้เฮ็ดได้สร้าง
ไม่ให้ปล่อยหลายตัว
ให้ปล่อยแค่นี้มันบ่ปู่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็มาแปลออกซื่อๆดอก
ปล่อยแค่นี้
ให้ปล่อยแค่นี้ที่ปู
มาสองหม่องได้ให้จำเหนียวตัวเก่าคือเก่าบ่ได้ปล่อยหลายตัว
คันแปลออกก็สิเป็น สามเจ็ดกับเจ็ด
ปล่อยแค่นี้
มาสองหม่องติพ่อ
เจ็ด
ไม่ได้ออกไปสองสองเที่ยแล้วล่ะ
อืม
บนที่สองไม่ได้ออกในที่สองมือว่านก็บ่
ค่ะ
อืม
ได้ออกบ่ให้เจ้าทาย
อืม
ทาย
ตอนนั้นน่ะนะ
นะ
อืมมีมือมือหนึ่งเขาจะขอทายไป
ครับอันนี้เด้อครับพี่น้องทางเพจก่อนนะครับเอาทางเพจเบิ่งก่อนนะครับ ปู่ฤาษีสามห้าเด้องวดนี้นะครับ นี่ครับ
ปู่ฤาษีหลอดฤาษีสามห้าสามเจ็ดเจ็ดสามห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยนะครับ
ครับ เขียนไว้แท็บไว้ท่านบ่ครับ พี่น้องทางเพจก่อนนะครับ
ครับพี่น้องจะได้เบิ่งอยู่กับแคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับอันนี้คือปู่ฤาษีหลอดครับงวดที่แล้วเป็นปู่ฤาษีหนึ่งสี่ครับงวดงวดนี้เพิ่นเป็นปู่ฤาษีสามสิบห้าครับแล้วก็สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ
ครับ งวดก่อนเข้าตรงๆหนึ่งสี่ครับ
ครับ
ตรงๆล่างหนึ่งสี่แต่บน
ต่ำว่าซั่น
แต่ว่าบนนี่เราให้เก้าหกเจ็ด
ครับ
นะครับ
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหกครับ
หกเก้าเจ็ดหกเนาะ
เก้าเจ็ดหกครับก็เต็มเต็มคือกันครับพี่น้องไปซับเสือเอาครับ
อืม ครับ
ครับเอา
ครับ
งวดนี้ก็
นี่ของปูนะครับ
สามเจ็ดเจ็ดเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
เอาพี่น้องทาง YouTube
นี่ครับฤาษีหลอดฤาษีสามสิบห้างวดนี้งวดก่อนเป็นฤาษีสิบสี่ครับเอาพี่น้องคือที่ชัดเจนแล้วเนาะครับ
นะครับ ครับ ทาง YouTube นะครับ เขียนท่านแทบท่านยตีเนาะครับพี่น้องเนาะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ สำหรับปู่ฤาษีนะครับ ขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเด้อให้ลูกให้หลานให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกมีโชคมีลาภนำกัน
สาธุนะเจริญโมเจริญนะเจริญโมเจริญนะเมตตาโมโพธิสัตว์นะเมตตาโมโพธิสัตว์นะเมตตาโมโพธิสัตว์นะมีโชคโมมีชัย
นะครับ สาธุ สาธุปู่ไปแล้วครับ
สาธุ
ครับต่อไป
ปูเรา ปูเราบ่เว้าหลายดอกค่ะ
ปู่บ่เว้าหลายพี่น้องบัดนี้ต่อไปไปทางแม่ชีนะครับ
ให้ให้เราพักจักหน่อย
ว่า ว่าเอาให้แม่ชีเราพักผ่อนอยู่เด้อพี่น้องเอา
เราพักก่อนเราเฮ็ด
นี่เด้อค่ะ
นี่บอกม่วง
บัดนี้
พี่น้อง
มันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับครับ
บ่อึดอยู่
จ้านี่
ปู
หน้า
กำลังกิ่นอยู่
ฤาษีงวดก่อนเพิ่นให้เพิ่นว่าต่ำสิบสี่
เอาพักผ่อนน้ำกันก่อนนะครับเดี๋ยว
สูง
ปีแน่
เก้าเจ็ดหกว่าสั่นสูง
เขามา
สูงเก้าเจ็ดหกมันก็ออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วล่างกับหนึ่งสี่
โอ้ยกับแก่ตกมาได้พอดี
เอ้ย
อยู่ทั้งหลัง
ตะลิน
โชคโชคโชค
ตะลินแล้ว
โชคโชค
ฟาดคือโซกเนี่ย
โชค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 
ตกมาที่ใส่น่ะ
ตกเตะลงมาเลยนะครับถือแค่แล้วพี่น้องเด้อบัด
งวดนี้โอ้ยถือกแล้วล่ะ
จุกเลยคนจุก
งวดนี้โอ้ยเบิ้งดีๆค่ะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาบ่แม่นถือกละบอดบาดนี่
ถือกแล้ว
ตกเตะลงมาเมื่อกี้นี่ครับเหยียบสมมติมันถือ
ถือแล้วครับพี่น้องครับถือแล้วครับเพิ่นมาแล้วถูกแล้วครับ
หลังสอผ้าโชคนะครับพี่น้อง้
โอ ยเสียดสอผ้าโชคไปหน่อยๆ
เตะลวดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้อง
เอาค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีๆกับแจ้
แล้วครับถูกแล้วครับ
เป็นเหตุบังเอิญไหมครับพี่น้อง
ครับ ถูกครับถูกแล้วครับปู่ฤาษีให้แล้วครับ
เราจุกเลย บ่ได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งญี่ปุ่นเห็นอยู่ตกเปลงมาโลด
กำลังบอกกำลังบอกพี่น้องว่าเลขปู่ฤาษีสามหากับสามเจ็ดเจ็ดว่าสันโอ้เพิ่นก็มา
เอาเอาเอา
บ่บ่แม่นเพิ่นจุกแล้วบ่โอ้บ่แม่นมีตัวเลขบ่นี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 ่
เลยถูกแล้วครับ จุกแล้วครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตะลินตะลินนี่มาเบิ่งใกล้ๆให้แหน่ค่ะ
เบิ้งแม่
นี่ นี่แหมคือจังเลขสี่นี่ล่ะ
ใส่
โอ้มีดีตัวเดี๋ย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 วเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งดูเพิ่นเพิ่นจุกอยู่บ่เพิ่นคือบ่ไปเอาให้ตะลินเบิ่ง
จุกแล้วตกลงมาจังได
อ่าเพิ่นให้เลขอยู่
แอดก็บ่กล้าเข้าใกล้
้ฮะนี่
ให้ตะลินนั่นน่ะนี่น่ะนี่น่ะตัวเลขนี่
มึงดูอ้าปากอยู่บัดนี่
เพิ่นจุกแล้วเพิ่นน่ะสูงเนาะ
เห็นหกเป็นหกบ่หึ
อยู่ใส่
บ่กล้าไปทางหน้าย่านแล่นย่านกับแก่แล่นพี่น้อง
บ่พี่พี่แม่พี่แม่ตา นี่แม่นี่แม่ตาคือจังเจ็ดสี่นี่โอ้ยแอดก็บ่กล้าเข้าเบิ่งใกล้
แต่ว่ามันเป็น
บ่กล้าว่าซั่นแต่ว่าดีลงไปก่อน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองนี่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 เจ็ดสี่นี่
เดี๋ยวเด้อค่ะ
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเจ็ดสี่
อ่ะมา
คือจังหกเจ็ดสี่นี่สามตัวนี่ขยายเบิ่ง
โอ้ยเห็นแต่โทรศัพท์บ่เห็นกับแก่ดอกพี่น้องเอ้ย
เจ็ดเจ็ดเหรอครับ
หกเจ็ดสี่
เกือบถึกสอพระโศกเนาะ
เอาลองเบิ่งเด้อค่ะ
เออหกเจ็ดสี่หรือหกเจ็ดสี่
ชัดเจนเลยน่ะน่ะดำๆน่ะน่ะ
เอาหม่องใดน้อบัด
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมให้เบิ่งเบิ่งกัน
นี่นี่นี่มาเบิ่งเครื่องนี่โอ้
สุยหัวปิด
นี่
อ้าวอ้าว
รถ
หกเจ็ดสี่บ้านนะ
โอ้ยแม่นอีหลี
หกเจ็ดสี่นี่
ว่ากันเด้อครับพี่น้องครับอันนี้
ยังค่ะแม่ชีมา
เจ็ดสี่หรือได้ครับเด้อตุ๊กแกตกลงมานี่
แม่ชีมาเบิ่งค่ะ แม่น
เจ็ด
นี่
เจ็ดหยังนั่นน่ะ
อืม
เจ็ด
ใช่ล่ะ
ตัวสีดำ
ใช่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นงามให้
อันนี้คือบ่เห็น
นี่นี่เห็นบ่บนทางนี่งามจะโอ้ยพ่อเอ้ยมาจากไหนนครคำเอ้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะเบิ้งเบิ้งที่นั่นค่ะ
งามปู
เอาซี่ซี่ให้แหน่
ก็บ่กล้าสิทั้งเสียว
แม่นอยู่บ่
โอ้ยกล้องสองตัว
นี่ เจ็ดสี่เนี่ย
เบิ่งคือเป็นหนึ่ง
อุ้ยหลายจะไหม
นี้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 
ออกไปลูกออกไป
ขยายมันสิเห็นเจ็ดสี่อยู่
ขยายออกบ่
นี่นี่นี่เห็นบ่หกเจ็ดสี่นี่
อืม
ติแต่ว่าเจ็ดสี่ชัด
เห็นเจ็ดสี่พี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องอยู่หมองขาสองขาเพิ่น
เห็น
คืองามคักแท้ปู
นี่หน้าหันมามาฟังน้องนี่
โอ้ยลงมาแล้วบ่ไปใส่เลย
งามให้
เพิ่นจุกเพิ่นจุก
โมแม่นไอ้ตัวเลขไหมตัวเลข
เพิ่นบ่จุกดอกเพิ่นตั้งให้
ปาฏิหาริย์เด้อพี่น้อง
ปฏิหารย์
เกือบถือกลุง
ปูเอ้ย
เกือบถือกสอผ้าโซกแล้วปุ๊กลงแล้วก็อยู่สั่งมั่งแต่ว่าเพิ่นก็จอยแท้
ไปจากเพิ่นแล้วผู้ขาก็บ่เคยเห็นเนาะเจ้าก็เห็นกับผู้ขาก็เห็นพร้อมกันนี่เนาะแก้ได้ทุกอย่างเพิ่นไม่โซ่ของเจ้าหรอวะนี่แก้ได้ทุก
โอ้ยโศก
โศก
โศกใหญ่ตัวนี้
โศกนะคะ
โศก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 
เพราะว่ายืน
โซ่ผู้ใดก็โซ่ผู้ไปก็โซ่โอ้ยโชคดีโชคดี
แต่ผู้โศกโศกแบบนี้อยู่นี่
สา ธุสาธุ
กะแป้นแป้นจังอยู่จังได
เอาไปอยู่จังไหนล่ะคือตกลงมา
งามให้แม่ปูถ่ายเพิ่นได้โทรศัพท์งามงาม
ให้เป็นโชคเด้ออย่ามาล่วงโลกเด้อ
โชคโชคเด้อตีค่ะ
อยู่น้ำปูนะเลขก็ได้
ก็สิเรียกตัวผู้ให้นี่ละ
ดีๆเนาะ
อยู่ดี
เหยียบทั้งหลัง
เอาปูสิไปเหรอปู
โศก
ฮะอ๋อ
ๆ โอ้จ้า
เห็นเจ็ดสี่เห็นบ่
หกเจ็ดสี่เลยเหรออยู่แอว
ขยายออก
ไม่เห็นเลยว่าซั่น
นั่นตา เห็นบ่
ป่านี่
เห็นบ่ค่ะ
เดี๋ยวเด้อครับเด้อแอดก็ยัน
เห็นบ่ตัวใดบูเอาเบิ่ง
เจ็ดสี่บ่
เอ้าบัดนี้เพื่อนนี่แล้วเอ้ามันก็จอยลงบัดนี้
เห็นเลข
โอ้ยกระจ้อยสั่นแต่ใดนั่นล่ะ
ว่าลาตอนแรกตาเก๋คือว่า
ขาซ้ายว่าซั่นข้างหน้าขาซ้ายว่าซั่น
ทางหน้าขาซ้าย
คุณ
ขาซ้ายข้างหน้า
นี่เด้นี่เด้ค่ะ เป็นยังค่ะเพิ่นเห็นตัวเลขบ่
เห็นตัวใดครับ คุณแตนครับ
โอ้ยอยู่ดีๆก็ตกเปะลงมาแล้วไปบ่ได้เลยเพิ่นเว้าเรียงเลขอยู่พอดี
เว้าเรียงเลขสามห้าปูหรือสีสามห้า
ตกเป๊ะเลยครับ หลังจากปู่ฤาษีให้เลขแล้วครับ
กับสามเจ็ดเจ็ด
ถือว่ามันถือสอผ้าโชค
ปูเพิ่นให้
เป็นตัวใดล่ะ
ครับสามเจ็ดเจ็ดปู่ฤาษีเขียนโอ้
สามปู
ตอนแรกเพิ่นจุก
โอ้คือมันตกใส่หลังสอผ้าโศกผู้ขาสิแล่นก่อนเด้อเพราะมันตกใส่ผู้ขาก็ได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมป้ามาก่อนกองก้น
โอ้บ่รู้เด้อบ่รู้ว่าผู้ใดทายเด้อครับ
แอดกัน
ขออภัยขออภัย
เก๋คือเฮ็ดคักเถอะเก๋
เนาะค่ะก็ตกลงมานะคะเพิ่นกระจุกนั่นแหละค่ะเพิ่นไปบ่ได้นะคะ
เป็นเรื่องที่แปลกเด้อพี่น้อง
เลขอยู่บางขาหลังเนี่ยครับบางแอวกับแก้เนี่ยครับ
ก็เลยเห็นตัวเลขเนาะค่ะ
เห็นเจ็ดซีนะครับ
แต่
เดี๋ยวนี้เฮ้ยสิหายไปแล้วสินี่
ตกมาหนึ่งตัวแก้เก้าบจ่าเจ็ดหนึ่งเก้าสั่นค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็แอดก็ลืมข้าวนะคะท่านผู้ชมแอดขอโทษเด้อค่ะ
มันเป็นการบังเอิญนะครับ
แต่แม่ชี
ของอยู่ดีๆเป็นแปลนเนาะกลางเว้นแสกๆตกเปลงมาการทั้งคุณแม่ชีเป็นนะครับหลังจาก
จ้ะบ่เป็นหยังเอาตามสบาย
จอขาวจ้า
หลังจากออกจากตอน
บ่
กับแจ้แล้วก็หลังจากออกจาก
สัญญาณบ่ชัดบ่ค่ะ
ปูฤาษีแล้วนะครับ
สัญญาณก็บ่ค่อยดี
นั่นนี่ฮอดขีด
ตัวเลขอยู่กับแก้ เจ็ดสี่เด้อค่ะพี่น้อง เจ็ดสี่บางคนเพิ่นก็สิเห็นเป็นหกเจ็ดสี่เด้อค่ะ
เขาเนาะค่ะเขา
เอานี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ เขาที่อยู่น้ำมาค่ะที่ได้แนวทางจากปู่ฤาษีหลอดไปนะคะแล้วแม่ชีเพิ่นก็ที่น้ำจ้าอยากไป
นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ
อยากไปอหย่างเนาะนี่ค่ะ
นี่ครับเลขปูฤาษีนะครับ
ถือนำเนาะจ้าถือศีลบ่ค่ะอยาก
มาเด้อ
แม่ชีว่ามาเด้อสั่นค่ะ
ใกล้สิแล้วแล้วที่พัก ที่พักใกล้สิแล้วแล้วนี่
สามห้ากับสามเจ็ดเจ็ดนะครับ
ใกล้เสร็จแล้วเนาะค่ะคอย
ใกล้ใกล้เสร็จแล้วนั่นน่ะ
คอยเฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยนะคะ
จ้า พวกเมื่อยถ้าโควิดจางก็สิได้มี
เดี๋ยวฟังเสียงแม่ชีเด้อค่ะ
นี่ดอกค่ะ
ครับต่อจากนี้ไปก็ไปหา ทางแม่ชีเพิ่นนะครับ
พูดถึงเอ
ซึ่ง
ถ้ามันมีสถานที่พร้อมจ้าผู้ใดอยากมาก็นี่
ครับ
นี่เขียนไปให้แล้วเด้อค่ะ